สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะหรือว่า ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะโอเค วันนี้นะฮะมี หน้างานมา แนะนำนะฮะ โอเค มันเป็นอ่างอาบน้ำนะฮะเป็นแบบน้ำวนอัดอากาศนะฮะ บ้านน่าจะประมาณ 20 กว่าปีมาแล้วนะฮะซึ่งนะฮะ การวางอ่างอันนี้อ่างวางลักษณะแบบนี้เป็นวิธีที่ผิดมากๆนะฮะเพราะอะไร เพราะว่าอ่างนะฮะ มันจะต้องถูกวางอยู่บนเคาน์เตอร์นะไม่ใช่ว่าเวลา วางอ่างแล้วจะเอาอ่างมาวางแล้วก่อปูนปิดให้อ่างเสมอกับ top แบบนี้เป็นวิธีที่ผิดมากๆนะเพราะอะไรเพราะว่านะครับเวลาที่เราจะซ่อม service ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นไอ้มอเตอร์ปั๊มนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำทิ้งสายน้ำดีต่างๆนะฮะ ถ้าเรา ปูชนแบบนี้นะฮะสิ่งที่เราเจอคือเรายกอ่างออกมา service ไม่ได้นะฮะก็ต้องตัดแล้วก็ทุบใหม่อย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นนะฮะการวางอ่างที่ถูกต้องหรือว่าการเตรียมหน้างานที่ถูกต้องนะฮะจะต้องนะฮะ ก่อ เคาน์เตอร์ขึ้นมานะฮะแล้วก็ทำช่อง service ทำช่องวางอ่างให้พอดีกับตัวอ่างนะฮะแล้วก็วางอ่างลงไปให้ขอบอ่างตัวนี้นะฮะ มันวางอยู่บนเคาน์เตอร์ลักษณะแบบนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเอาอ่างวางก่อปูนมาปิดให้เสมอกับ ขอบอ่างแบบนี้เป็นวิธีที่ผิดมากๆนะเพราะว่าปัญหาซ่อมอนาคตเจอปัญหาแน่นอนรื้อไม่ได้นะ <coughs> ถ้าแบบนี้รื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาวางอ่างเราต้องวางแบบ วางบนเคาน์เตอร์นะไม่ใช่ว่าปูเสมอแบบนี้ อันนี้ถ้าให้ผมเดาวิธีการทำก็คือเอาอ่างวาง ก่ออิฐขึ้นมา ปูกระเบื้องแบบนี้รื้ออย่างเดียวนะซ่อมไม่ได้นะครับ อย่าหาทำกันนะครับ